สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับแพรสไตล์อีกครั้งค่ะก่อนอื่นขอขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนๆทุกท่านถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะและแมตช์ตัดสินของทีมไทยเรากับเวียดนามก็จบลงเป็นทีมไทยเราที่เอาชนะไปได้3-0
ค่ะ และ
เซตเกมค่อนข้างสนุกนะคะถึงแม้จะชนะ3-0 สำหรับเวียดนามในวันนี้ก็สู้ได้ดีระหว่างเกมนะคะวิภาวีก็ได้รับบาดเจ็บน่าเสียดายมากๆทั้งที่ฟอร์มน้องกำลังมาเลยเป็นทีมไทยเราที่ได้คว้าแชมป์ไปในครั้งนี้ส่วนเวียดนามก็ได้รองแชมป์ค่ะแอดก็จะพาไปชมคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามนะคะต้องร้องโอ้โหเลยค่ะเป็นคอมเมนต์เดือดทุกเพจเลยนะคะของแฟนเวียดนามแปลอัตโนมัตินะคะไปชมกันท่านแรกค่ะอีก20
สำ ใน ค่ะ
ปีก็ไม่สามารถชนะไทยได้ถ้าสหพันธ์รัฐยังคงทำงานแบบนี้เป็นคอมเมนต์ท่านแรกผ่านไปนะคะของแฟนเวียดนามคอมเมนต์อีกท่านได้บอกว่าเจอไทยแลนด์ทีไรแพ้ตลอดเบื่อจนไม่อยากจะดูและก็มีคนมาตอบนะคะบอกว่าใช่แล้วปีไหนๆก็เหมือนเดิมแฟนเวียดนามสู้ๆนะคะอย่าเพิ่งท้อถอยคอมเมนต์ถัดไปได้บอกว่าแพ้ไทยแลนด์นั้นถูกต้องแล้วทุกตำแหน่งของเราแย่กว่าพวกเขามากและแฟนท่านนี้ได้บอกว่าประเทศไทยคืออันดับ8ของ
คอม คอม
VNL เล่นกับทีมแข็งแกร่งมาหลายเดือนชนะทั้งเซอร์เบียชนะทั้งจีนถ้าเราอยากจะเทียบเท่ากับทีมไทยสหพันธ์รัฐต้องลงทุนกับนักกีฬาก่อนคอมเมนต์ท่านนี้ได้บอกว่าประเทศไทยยังอยู่อีกระดับหนึ่งเมื่อเทียบกับทีมเวียดนามอีกท่านนะคะได้บอกว่าทีมไทยแลนด์เป็นระดับโลกไปแล้วการแพ้จึงพอจะเข้าใจแฟนๆเวียดนามก็เหมือนจะยอมแล้วนะคะมาที่ท่านนี้เลยนะคะได้บอกว่าฟอร์มและสปิริตของทีมไม่เหมือน2นัดที่ผ่านมาการเจอไทยทีไรนั่นคือจินตนาการคอมเมนต์ถัดไปกันเลยค่ะได้บอกว่าจะบ้าตายเมื่อเจอประเทศไทยแม้จะพยายามแต่ก็ยังแพ้และแฟนท่านนี้ได้บอกว่าระดับยังห่างกันอีกไกลเพราะทีมไทยคือทีมระดับโลกคอมเมนต์ถัดไปกันเลยค่ะได้บอกว่าทำไมไม่ลงทุนสัก100
ชนะ ท่าน คอม คอม
ล้านให้เด็กฝึกแบบประเทศไทยและแฟนท่านนี้ก็พูดอีกเช่นกันค่ะได้บอกว่าเมื่อการฝึกหัดของเยาวชนไม่ใช่พื้นฐานก็สู้ไม่ได้กับประเทศไทย
คอมเมนต์
ถัดไปกันนะคะบอกว่าขาดความชัดเจนในการป้องกันเจอไทยที่ไรขาดความมั่นใจทุกทีส่วนท่านนี้นะคะได้บอกว่าแพ้ไทยไม่ใช่เรื่องแปลกใจอะไรเพราะเขาลงทุนมากกว่าเราเยอะคอมเมนต์อีกท่านนะคะได้บอกว่าเจอไทยที่ไรแพ้อัตโนมัติเล่นเก่งแค่ไหนก็แพ้เหมือนเดิมและมีคนมาตอบคอมเมนต์ท่านนี้นะคะได้บอกว่าใช่แล้วเพื่อนเจอไทยทีไรมือสั่นขาสั่นทุกทีคอมเมนต์ถัดไปค่ะได้บอกว่าเมื่อไรวอลเลย์บอลเวียดนามจะเก่งเหมือนประเทศไทยถ้าลงทุนวอลเลย์บอลได้เหมือนฟุตบอลก็คงดีก็คงจะจริงนะคะวอลเลย์บอลเวียดนามขาดการสนับสนุนส่วนคอมเมนต์ท่านนี้นะคะก็ได้บอกว่าพวกเราอย่าโทษทีมกันเลยประเทศไทยเขาเคยเป็นแชมป์เอเชียเข้าร่วมรายการระดับโลกก็หลายครั้งพวกเรายังอยู่ห่างไกลมากอีกท่านได้บอกว่าพวกเราต้องยอมรับความพ่ายแพ้ผู้เล่นของประเทศไทยมีความหลากหลายในการโจมตีและทีมไทยเขาอยู่ห่างไกลจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มานานแล้วคอมเมนต์ท่านนี้ค่ะได้บอกว่าถ้าเศรษฐกิจเราแข็งแกร่งแล้วลงทุนกับนักกีฬาเราจะแซงประเทศไทยได้และก็มีคนมาตอบนะคะได้บอกว่าก่อนจะแซงประเทศไทยวอลเลย์บอลเวียดนามต้องขึ้นอันดับ
ที่ คอม ถ้า ก็ ส่วน
20 ของโลกให้ได้ก่อนมันก็คือเรื่องยากมากๆที่สุดเลยนะคะ
และ
และมุมมองท่านถัดไปของแฟนเวียดนามท่านนี้นะคะ ก็ได้บอกว่าเวียดนามอ่อนแอกว่าประเทศไทย ทั้งระดับความชำนาญรวมไปถึงจิตใจในการแข่งขัน ไปจนถึงสถานที่ฝึกอบรม และขาดความสนใจจากสมาคมในการที่จะลงทุน จากที่ดูๆนะคะ แฟนๆเวียดนามเขาไม่ค่อยโอเคกับสมาคมสักเท่าไหร่ค่ะ ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามหลังเกมนะคะ ที่แพ้ทีมไทยไป ก็จะมีทั้งผิดหวังและก็เข้าใจทีมนะคะ ก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปค่ะสำหรับแฟนๆเวียดนาม และวันนี้ก็ขอชื่นชมสาวไทยเรานะคะทำได้ดียอดเยี่ยมมากๆ และไม่รู้ว่ามดดอยจะเจ็บเยอะแค่ไหน แต่ก็ขอให้หายไวๆนะคะ และแอดก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ